เอ่อน็อตครับ
ครับ
รู้สึกยังไงครับกับการ ทำหนังเรื่องนี้
รู้สึก fail นิดๆ
เฟลนิด
เพราะว่า วันนี้ต้องเปิดกองวันแรกด้วยแล้วก็ของยังเตรียมอะไรไม่ทันเลย
ๆอ่า
อาจจะได้ late กองหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวดู แค่นี้แหละ
ทำอะไรอยู่ครับผู้กำกับ
ก็ตอนนี้ รออย่างพร้อมอ่ะ ยังไม่มี อุปกรณ์ที่ต้องการเลยยังหาของไม่ครบเลย ห้าโมงครึ่งแล้ว
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เป็นการเป็นตากล้องครั้งแรกด้วย กับหนังเรื่องนี้
แอนมันจะเดินออกมาจากความมืดอ่ะคือมันเหมือนมันทำงานกันมืดๆอ่ะคือแทบมันแทบไม่เปิดไฟเลยอ่ะ
เพราะแต่ตอนนี้เอามีเพื่อนไหมหรือว่าเอาเอกคนเดียวก่อน
เห็นเงาพอ คือคือช็อตเนี้ยเอามีเพื่อนเลยเราเรากดถ่ายให้เอกมาทำงาน
ก็เอาเพื่อนมาคนหนึ่ง
อืมมันต้องมีคนคุยกับเอกด้วย
แล้วใครเป็นเพื่อนมา
คือเวลาเราถ่ายอ่ะเราไม่ต้องไปเห็นโปรไฟล์กับ
ใช่ไหม
เออเออนั่นแหละมันถึงเราจะได้เอาเฟซใครก็ได้ไง เข้าใจปะ เพราะว่าตอนตอนตอนที่เฟซมันเด้งตึ้งเราก็ถ่ายไกลๆไม่ให้มันเห็นที่อะไรสักอย่างให้รู้ว่ามันอาจจะแบบคุยกันอยู่
โทรศัพท์ใคร
เสียงเสียงอะไรนี่
มึงหมายถึงอะไรเนี่ยเอกไอ้เหี้ยเอารูปอีพลอยเนี่ย
พอเมียมึงอ่ะได้กันในเกมไอ้เหี้ย หลอกกันในเกมหรอก
แล้วผมทำอย่างนี้รอแล้วนะ
เออบังมึงหน่อยพวก จับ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  นี่ก็โอเคนะพอรู้อยู่ว่ามันทำยังไง
เอารูปนี้มาดิท่าน
ให้มันดูตรงไหน
วุ่นเลยแหละกำลังแบบนั่งทำงานจริงจังเลยดับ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 ปึ๊บ
แต่พี่คุยกันแบบ
สักพักหนึ่งไอ้เก้นกับแอนเดินออกมาจากความมืดก็
วันนี้ก็ทำนะแต่ว่าตอนนี้
แล้วก็มันก็หันไปหา
ยึดไม้แล้ว
ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะตอนมันเดินออกไปปึ๊บก็ก็ยังทำงานอยู่ ไปกันยังอะไรเงี้ยเออหันกลับไปปึ๊บแล้วก็ คราวนี้น่าจะคัดได้
มันจะเดินยังไง
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมา เราจะเราจะต้องมาเอ่อโฟกัสที่หน้าจอ ว่ามันกำลังคุยกัน แล้วพอกูบอกให้เดินมาก็คือเดินมานะเว้ยแล้วก็มาแบบแตะไหล่ประมาณเอ้ยเดี๋ยวกูกลับกันนะอะไรเงี้ย
ใครพูด
ใครก็ได้มึงนัดกันเนาะ
ถือไม้ ไปเด็ดต้นไม้ก็ได้
เดี๋ยวพอบอกเอ้ยเดี๋ยวกูกลับกันนะแล้วก็เดินออกไปข้างนอก
ลดลดแสงอีกสักนิดให้แม่งดูเหมือนมีไฟเกินว่ะ
ไม่พร้อม
สามสอง
เฮ้ย กูกลับก่อนนะ
สามสอง action เปิดไฟ
ต้องต้องต้องเสียง
น็อตในฉากแชทน็อตอัดแยกเอาในคอมมาเลยมั้ง
อาร์ต
ว่า
ไม่มันต้องเห็น
ตอนตอนตอนที่เห็นแชทอะเราเราเห็นเราเห็นแชทไกลๆได้ใช่ไหม
ว่าไอ้ฉากนี้
แล้วมึงมึงเอาไปทำแบบว่าให้มันแบบปึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ย
ทำเอง
เออ
ใช่ใช่
โอเคเออได้ละก๊อฟ
จริงจังเลยนะ
มุมข้างหลัง
เลย
อ่ะสภาพการแต่งตัวมึงเหมือนภูมิกับไทยประกันชีวิตมากเลย
โอ้ยไทยประกันชีวิต
ใส่เสื้อกล้ามเลยแกใส่เสื้อกล้ามไง
วินดีเซลมาจุด
เออไปนู่นเถอะ
ฮะอะไรนะ
วินดีเซลมาฉากไหน
เออ
อุ้ยเหยียบเลยวะ
ถ่ายจากข้างหลังเขา
ประมาณ
ถ่ายแค่ตอนพับจอเองมานั่ง
ของพังหมดไปพับจอเขา
ตอนแรกมึงอยู่ไหน
เอาแล้วเกี่ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือมันต้องดูดีกว่านี้ว่าเอง
เปิดเปิดเปิดเฟซไปด้านข้างไว้ก็ได้เพื่อสื่อว่าเออมันมันทำอย่างนี้อยู่มาพักแล้วมาพักหนึ่งอะ
ไม่จริงๆมันจะสื่อไม่ได้ว่ะอาร์ตเพราะว่าเออมันจะไม่ให้ใครรู้ได้ไม่ได้อะแบบว่ามันต้องพับไปเลยแบบประมาณซ่อนเพราะว่าฉากอารมณ์เมื่อกี้เลยเฮ้ยเพื่อนไม่ไปยังวะกูจะได้ต่อ
ฉากบอกใช่ไหม
คือมันเป็นเรื่องที่บอกใครไม่ได้ไงอันนี้มันพับไปเลย
ยังว่ากูจะได้ฉากบอก
นายมึงช่วยดูแลกุญแจด้วยนะเว้ยกูมองหน้าที่มึงเนาะ
เอาตกไปอยู่ไหนอะ
ชอบเรื่องใหญ่
นะนั่งเชียร์ไว้นะ
ใส่ในกระเป๋ามึง
สามร้อยหกสิบองศา
อันนั้นจับตัว
ตัดต่อไปที่ไหนตัดต่อไอ้ตรงไปละ
ไปที่
ก็ยังไงคือพังพังเลย
เอาไหนครับ
ลังมาเลย
ตัดต่อยาก
เพราะว่า
เรา
ถ้าจะคิดนะ
เออ
พอเฟซว่า
แต่ว่าถ้าเกิดตัดต่อเนี่ยระวังเหล็กในมันแดงด้วยนะ
มึงอยากจะ
ของคนนี้เก่งกันเลยเลยนะ
อยากจะแบบไปเน้นอีกทีหรือจะเอากว้างก่อนหรือยังไงหรือจะเอาเน้นเลย
อืมไอ้แมน
จะมีผ่านไหลไหม
นี่มุมถ่ายมือกำลังพิมพ์มุมนึงหลังจากหลังจากที่มันพับจอไปแล้ว
มุมหลังเนี่ยประมาณไหนประมาณนี้ก่อนแต่ไปไหนเนาะแต่ผมตัดหัวมันมาใส่อยากได้อีกนั่ง
รอย
สูงสูงว่ามันอะไรนี้
ไอ้แมนไอ้เด็กเหี้ย
เราสองสองอันไง
เอาอีกเสียง
คือมันมุมนี้มุมหนึ่งได้ไหมวะงั้นแมนมึงต้องหาที่ยืนมา
ตอนนี้
แมนไม่มีจุดยืนนะ
อันนี้เป็น scene ที่สามนะครับที่เราถ่ายกันในวันนี้นะฮะ
กูขึ้นไปยิงก็พัง
ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มเกือบสองทุ่มแล้ว
เยอะก็อีดีๆอะไร
เนี่ย
ได้ไหม
นี่ฮะนี่คือ
แมนมันต้องท่าย
เอกนะครับ
อันนั้นของพี่เอก
จะได้มองไงว่าว่ามันมีช่องแชทเด้งขึ้นมานะเออมันจะได้ดูว่ามี
ทนนิดนึงเพื่อน
ใช้เวลาผมที่สุดเรายืนห้องมาแล้ว
ดีสองยังต่ำไม่วะนี่
แม่
จริงๆไม่อยากเสร็จเลยนะแบบ
มันสว่างไหมหรือเปล่าวะตรง
ถ้าเสร็จไม่ก็จะวะมากสอง action
เอ้ยลองฟังวางไฟไว้ระนาบเดิมดิ โอเค
เอกไปยืน
ยืนใหม่ดิ
นี่คือเบื้องหลังการจัดแสง
Action Cut
น่าจะเป็น scene ที่ แปดที่เก้านะครับ ก็ปาไป take แรกนะครับ แล้วก็ย้ายกองออกมาตรงนี้
ด้วยส่องไฟใส่ตัวแบบเลย
ใส่ พร้อม สามสอง action
จากห้องจำลอง
อีกสองคนไปไหน
อ๋อไอ้เรื่องมันหายไปไหนนะไอ้แทนอ่ะ
อ่าคุยเมีย
ชิเก้นด้วย
อ่าเกน
จะพูดให้ฟังว่า
เด็กเมีย
เวลาเวลาที่เราทำงานอ่ะ กูอยากกูอยากให้พวกเราทุกคนอ่ะคิดแบบว่าเราเรากำลังทำงาน เรากำลังทำงานจริงๆอยู่อ่ะ เราเราจะได้เต็มที่กับมัน แต่ว่าถ้าสมมตินะว่าถ้าสมมติว่าพวกมึงอ่ะไม่สามารถคิดว่ามันเป็นการทำงานได้ มึงลองคิดย้อนกลับไปนะเว้ยตอนที่ ตอนที่มึงทำหนังเรื่องก่อนๆอ่ะมึงรู้สึก มึงรู้สึกเรื่องอะไรที่เราแบบเฟลบ้างเรารู้สึก เรารู้สึกทำไปแล้วเราอายคนไหมเรารู้สึกว่าเราเขินไหมอย่างเงี้ยกูอยากให้เอาตรงเนี้ยมาเป็นแบบว่าแรงบันดาลใจในการทำเรื่องเนี้ย คือกูอ่ะ กูแม่งโคตรเต็มที่เลยกูพูดเลยตั้งแต่เช้ากูมาถึงนั่งเขียน story บง storyboard เพิ่มเติมเขียนบทเพิ่มเขียนทุกอย่างหาของแต่ละ คือ ปวดหัวเอาตรงๆเลยเออแล้วอยากให้ทุกคนแบบเต็มที่กับกูเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่งานของกูอ่ะ มัน จริงๆกูจะไม่ทำก็ได้เว้ย
จบเลย
สวัสดีครับตากล้อง
สวัสดีครับผม
วันนี้เราถ่ายเรื่องอะไร
ไม่ได้คิดชื่อเรื่องเลย
เป็นไงบ้าง
สำคัญที่คนแสดงครับ
หันหน้าเข้าแสงหน่อยหันหน้าเข้าแสงหน่อย
รู้สึก
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
รู้สึกตอนนี้รู้สึกกำลัง หายความตื่นเต้นลงมานิดนึง
อ๋อ
ตอนแรกตื่นเต้นมากเลยเพิ่งมาเป็นตากล้องครั้งแรก
อืม ปกติใครเป็น
ฮะ
ปกติใครเป็น
ปกติจะเป็นตากล้องอาร์ตนะครับแต่วันนี้ตากล้องอาร์ตเป็นตากล้องเบื้องหลัง
เป็นคนนอก
ให้ให้ให้เพื่อนมันเกิดมั่ง
วันนี้ วันนี้บอกความรู้สึกหน่อยเป็นงานกำกับงานแรก
ปวดหัว ปวดหัวมาก
อืม
แบบมันเป็นงานแรกด้วยไงแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรา เราเป็นเด็กใหม่อ่ะแล้วก็ต้องแบบ นั่นแหละนั่นแหละมันมันมือใหม่อ่ะอะไรแม่งก็แบบไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่แม่งติดขัดไปตลอดตั้งแต่เริ่มเตรียมงานเลยตั้งแต่
อืม อืม
เริ่มหาของแล้วก็อันนี้นักแสดงเล่นไม่ได้อันนี้พยายามบีบอยู่ กำลัง กำลังดึงอารมณ์นักแสดง
อืม
ดูดูตอนอันนี้คือการดึงอารมณ์ดู
นั่นคือการซีเรียสอันอันนั้นคืออารมณ์ซีเรียสนะ
เดี๋ยว เออแบบว่า
อันนี้ อันนี้กำลังกำลังดึงอารมณ์นักแสดงอยู่เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งน่าจะได้
อืม
เฮ้ยสนับสนุนกองถ่าย Extreme Film โอนเงินมาที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
กูชอบทรงติดหน้าแต่ว่าเราหาเจาะรูอะไรสักอย่างแต่จริงๆไม่มีตาก็ดีนะเว้ย
ไม่มีอะกูชอบ
เออกูชอบไม่มีตาเหมือนกัน
เฮ้ยเออชิดชิดอ่ะกูมองเห็น
เออใช่ให้ชิดๆแต่แต่คือคือเราต้องหา
ชิดชิดแบบมองอ๋อ มันแทงตากู
เราต้องหารูหายใจให้มันไง
ตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประเด็นอะ
ลองหันไปแบบเมื่อกี้ดิอ่าโอเค
เนี่ยผู้กำกับของเราทำไมมาถือไฟครับเนี่ย
ทำหน้าที่แทนครับเพราะว่าเรา กองเราคนน้อยก็ต้องแบบว่า ผลัดเปลี่ยนกัน ช่วยๆกันไปครับ
ผีนี่ มีที่มาที่ไปไหมครับ
ที่มาที่ไป ก็คงได้แรงบันดาลใจจากแบบมัมมี่มั้ง
อืม
นั่นแหละแล้วก็ตอนแรกอันนี้ถือว่าเหนือความคาดหมายมากนะเพราะว่าที่คิดไว้ตอนแรกอะ ต้องการให้แบบผ้าพันแผลเลยคือแบบเอา มันมันจะไม่ใช่แบบเนี้ยแต่ปรากฏว่ามันมันได้มันได้แบบนี้มาแล้วก็ ก็เกินคาดนะก็ถือว่าออกมาดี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 เหมือนกัน พอเสร็จยังคือเดินกลับขึ้นไปได้ยังคือต่อไปเป็นนายนายแล้วนะต่อไปนาย
เออไปเป็นกูแล้ว
แต่ว่าฉากที่มึงเป็นคนบอกอะก๊อฟว่าเออเราต้องคุยโทรศัพท์ตรงนี้ซึ่งมันจะต้อง ผีจะต้องเดินผ่านปั๊บ เอาที่มึงบอกจะแบบให้ลุ้นไงว่าพอพอพอตัวเองไม่ก็ตอนมันเปิดประตูมีเพื่อนโทรเข้ามาว่าว่าจะต้องเออกูเจอคนบ้า
รอดไหมร้อนนี่
เอ๊ะ
รอตั้งนาน
มึงเรามานั่งเล่นเลย กลับมาแล้วมาเจอไอ้ไอ้ก๊อฟที่ไหนก๊อฟต้องมาคุย
ยืนมันต้องยืนเฉยๆอ่ะมันนั่งไม่ได้อะ
ผีครับวันนี้
ผีเด็กเลย
วันนี้ผีมาทำอะไร
โอ้ผีมาทำอะไรเล่นเป็นผีครับ
อ๋อวันนี้เล่นเป็นผี
ทีแรกก็นึกว่างานจะง่ายง่ายนะ
อ่า
แม่งโคตรยาก
แม่งโคตรยากเลย
ครับ
ตอนนี้บรรยายความรู้สึกภายใต้ชุดหน่อยฮะ
โอ้ร้อนมากครับมองไม่เห็นอะไรเลยครับแถม
กินน้ำเขียวไหมเนี่ย
เอามึงคุยกับใครเนี่ย
เขาคุยกับผีอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวไอ้นั่นมันเสียงอะไรครับ
น่ามันเสือกครับอ่า
ผมมันแทงหน้าครับโคตรคันตอนนี้เกาก็เกาไม่ได้ฮะเพราะไม่รู้สึกเลย
สปิริต
มึงเหล็กไฟขาวเลย เออ
กูรู้แล้วว่า
ระวังปืน
สายชาร์จอยู่ไหนอะ
ไปแล้วครับหนึ่ง ทุกคนกำลังเหนื่อยล้า
นะครับ
พวกนี้กำลังรีแลกซ์ร่างกายโดยการยึดตูดกัน
คุณตรงครับ คุณรู้สึกไงครับ เปิดกองวันแรกครับ
ตอนนี้ก็รู้สึก มึนๆเบอร์ๆกับการคิดมุมกล้อง เพราะตอนนี้เริ่มนัวแล้วอยากจัด
จัดอะไร จัดอะไร จัดแสง
จัดแสง
จัดแสงอ๋อ
ให้ฉายาไว้ผมต๊อปปากช่อง
ปากช่องคลอด
ปากช่องอะไรครับ
เอาด้วยเหรอ
เออ
จริงๆไม่อยากออกสื่อนะ จะบอกว่าเป็นการทำงานเป็นผู้ช่วยครั้งแรก เหมือนประมาณว่าเป็นเด็กฝึกงานเลยทีเดียว เพราะปกติเป็นหัวหน้าแต่นี่เป็นลูกน้องเขา ก็แบบว่า ตื่นเต้นดีวันนี้ไม่เหนื่อย ปกติถ่ายหนังทีไรไม่เหนื่อยเมื่อยปากทุกที ก็ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยความร่วมมือขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยพูดเหมือนคือ
รู้สึกไงครับ กับการเปิดกองวันแรก
มึนง่วง คือมือใหม่ด้วย
กับการเป็นผู้กำกับครั้งแรก
นั่นแหละ ตามนั้น ง่วง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้นี่นี่เฮ้ย
เฮ้ย รู้สึกไงครับ กับรับบทเป็นชายหนุ่มนิรนามก่อกวนเฟซคนอื่น
ดูสภาพตามันดิตื่นเต้นครับ
โอ้ตื่นเต้นด้วยนี่สภาพมึงตื่นเต้นใช่ไหม
นี่หน้ามึงตื่นเต้นแล้วล่ะครับ
เอาตอบแบบหล่อๆไง
ก็ยังไม่ถึงบทนะตอนนี้ยังไม่ถึงบทที่จะทำให้เราตื่นเต้นได้มากเท่าไหร่
เป็นไงครับเหนื่อยไหมวันนี้
ง่วง
อ๋อง่วง
ด้วยเห็นไหม
ไม่เห็นครับ มึงจะหลับตาคุยกับกล้องทำไมล่ะครับ
ลืมแล้วเนี่ยมองเห็นไหม